บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร ไม่อยากให้ทุกคนสิ้นหวังขอทำเพื่อแฟนวอลเลย์บอลหญิงไทยให้ได้มากที่สุด บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีมือตบหัวเสาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเปิดใจอยากให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมวอลเลย์บอลไม่อยากให้มีดราม่าเกิดขึ้นไม่อยากให้ทุกคนสิ้นหวังพวกเราจะทำเพื่อแฟนๆให้ได้มากที่สุดและทำเพื่อทีมให้ได้มากที่สุด ความเคลื่อนไหวทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลชั่นลีก 2023 สัปดาห์ 2 ที่ประเทศบราซิลหลังจากลงสนามนัดที่ 3 เมื่อช่วงเช้าวันที่ 17 มิถุนายน เวลาไทย แพ้เซอร์เบียทีมอันดับ 5 ของโลกอย่างน่าเสียดาย 2-3 เซต 26 24 25 22 17 25 12 25 14-16 โดยเฉพาะเซตตัดสินได้ 3 แมตช์พอยต์แต่ปิดเกมไม่ลงทำให้เก็บ 1 แต้มจากแมตช์นี้ บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีมือตบหัวเสาซึ่งทำคะแนนสูงสุดในเกมนี้ของทีมไทย 21 แต้มเปิดใจหลังเกมว่าวันนี้ก็เรารู้กันอยู่ว่าเราสู้กันเต็มที่อยู่แล้วไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร หนูมีความสุขมากที่เห็นทุกคนช่วยกันเล่นในเกมนี้ บุ๋มบิ๋มยังฝากถึงแฟนวอลเลย์บอลด้วยว่าแฟนๆไม่ต้องเสียใจไปถือว่าเราได้ซ้อมใหญ่มากๆกับทีมชั้นนำของโลกเหล่านี้อยากให้ทุกคนมีความสุขไม่อยากให้มีดราม่าเกิดขึ้นเลย อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมวอลเลย์บอลมากกว่าไม่อยากให้ทุกคนสิ้นหวังเราก็อยากทำให้แฟนๆมีความสุขเหมือนกัน ยังไงก็ฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้พวกเรากันต่อด้วย พวกเราจะทำเพื่อแฟนๆให้ได้มากที่สุด และทำเพื่อทีมให้ได้มากที่สุด สำหรับโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 2 ที่บราซิลทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยจะลงสนามแมตช์สุดท้ายพบทีมวอลเลย์บอลหญิงโครเอเชียคืนวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายนนี้เวลา 0 นาฬิกา ช่อง 7 HD 35 ถ่ายทอดสดเช่นเคย